โอ้ เบิ่นเบอร์สองนะ
เหมือนสองอ่ะ
ว้าว เหลืองแล้ว โอ้ เหลืองแล้ว แม่ก็ หอม กล้วยสุกแล้วมั้ง ว้าวสุกแล้ว เหมือนจะมีเม็ดนะเนี่ยลูกเนี้ย โอ้โหเยอะมาก โอ้ยอันไหนแตกก่อนแล้วเนี่ย อ้าวอันนี้แตกก่อน ว้าว หวานมาก ตั้งหม้อเลย โอ้โอ้โอ้ ว้าว น่ากินมาก ว้าว สุกแล้ว แม่แล้วแล้ว เอาถ้วยนี่ไว้ให้ก่อน
อืม
กินเลยแม่ อืม ล้ำ อืม <laughs> เบิ้ลถ้วยสองนะ
เหมือนที่สองอ่ะปั๊ม ตักไปให้อุ้ย มันมองถุงเด้อ
อืม ใส่เอาไปให้ดู อืม นี่ของอาปอน นี่ของมาเศษ อ๋อ ของน้องเส้มเดี๋ยวก่อน เส้ม เอาไปทั้งแก่นเลย